สวัสดีครับ วันนี้เนี่ย ก่อนจะว่ากันด้วยเรื่องชาเนี่ย ผมมีเรื่องต้องขอรบกวน ทุกท่าน ที่พอมีกำลังนะครับ ด้วยเพื่อนผมที่เขาเป็นพยาบาลเขาปฏิบัติงานอยู่ที่ Hospital อยู่ที่โรงแรม ที่กะลนนะครับ เขาแจ้งมาขอ รับการสนับสนุน พวกมาม่าถ้วย ขนม ผงซักฟอก และก็แพมเพิร์สเด็กคะไซ แล้วก็อาหารแช่แข็ง ที่คนอิสลามเขาสามารถทานได้นะครับ เนื่องด้วย พวกเขาเนี่ยซึ่งเป็นพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยอยู่ที่นั่นเนี่ย ขณะนี้เท่าที่ทราบมาคือ มีผู้ป่วยอยู่ในโรงแรมนั้นเนี่ยนะครับ ถึง300กว่าคน มีพยาบาลที่ต้องดูแลอยู่เนี่ย ประมาณ10กว่าถึง20กว่าท่านนะครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ย ต้องปฏิบัติภารกิจ ติดต่อกันครั้งละรอบละ36ชั่วโมง ถึงจะได้พัก8ชั่วโมงนะครับ ทำอย่างเนี้ย ติดต่อกัน เป็นเวลา5วัน แล้วถึงจะได้พัก กลับมาพักที่บ้าน2วัน อย่างมาม่าถ้วยอย่างขนม อาหารแช่แข็งที่คนอิสลามเนี่ยเนื่องจากว่ามีพยาบาลที่เขาเป็นอิสลามเนี่ยดูแลอยู่ที่นั่นอยู่ด้วย และทีนี้เนี่ยอาจจะ ช่วยสนับสนุนในเวลาที่เขาปฏิบัติงานต่อเนื่องกันถึง36ชั่วโมงอาจจะหิวหรืออาจจะอะไรเนี่ยอย่างน้อยถ้ามีขนมมีมาม่าให้เขาลองท้องไปหน่อย ก็น่าจะดีนะครับ จึงขอรบกวนทุกท่าน ที่ยังพอมีกำลังนะครับ นำไปบริจาคได้เลยที่โรงแรม พีชฮิลที่กะลนนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ นำของไปบริจาคนะครับ ทีนี้มาว่ากันเรื่องน้ำชากันต่อครับ ดื่มชากันครับ ดื่มชากันแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องขนมภูเก็ตอีกชนิดหนึ่ง ที่ผมอยากจะให้ท่าน รู้จักครับ ขนมที่ว่านั้นคืออันนี้ครับ นมพริก ปุนเตก้วย นมพริก คำว่าขนมพริกก็คือขนมพริก ขนมที่มีส่วนประกอบของพริกไทยเป็นหลักครับ ส่วนคำว่า ปุนเตโก้ย ก็คือ ขนมท้องถิ่นครับ เป็นขนมท้องถิ่นอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งแทบจะ หาไม่เจอที่ไหนเลย นะครับ อันเนี้ยเป็นขนมที่ เรียกว่า ตอนเด็กๆอาจจะไม่ชอบ ตอนเด็กเนี่ยผมไม่ชอบ แต่พอโตขึ้นมาแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นต้องเรียกหามัน จึงอยากให้ท่าน ที่มาภูเก็ตเนี่ยลอง หาขนมชนิดนี้ทานดูนะครับ สมัยก่อนขนมเนี่ย จะใหญ่กว่านี้ หลายเท่าชิ้นใหญ่ขนาดนี้ครับ แต่เป็นการพัฒนาการ ของขนมที่ทำออกมาเป็นชิ้นเล็กแค่นี้ชิ้นหนึ่งคำพอดีคำเพื่อความสะดวกในการทานนะครับ อย่าลืมนะครับมาภูเก็ตแล้ว ลองแวะไปดูที่ร้านขายขนมท้องถิ่นนะครับแถวถนนดีบุก นะครับ หรือถ้ามากระทู้ก็ที่กระทู้ก็มีอยู่เจ้าหนึ่งที่เป็นยังทำขนมพื้นเมืองอย่างนี้อยู่นะครับ เป็นขนมที่ อยากจะให้รักษาวัฒนธรรมอันนี้เอาไว้นะครับ เดี๋ยวข้างหน้าเรามาว่ากันใหม่ ว่า จะมีขนมอะไรอีกบ้างครับ สวัสดีครับ